กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สี่ นะครับ ของ This is Me นะครับ และนี่ก็คือ This is ซานิ นะครับ ช่วงนี้คุยถึงเรื่องตอนกลางคืนบ้าง เมื่อก่อนไม่ได้ปิดด้วยนะครับ บอกมาเต็มๆเลยว่าเมื่อก่อนทำงานกลางคืน
อือฮึ
มีวงดนตรีของตัวเอง
ใช่
ร้องเพลงตามผับก่อนที่จะมาเป็นเอ่อเข้าบ้าน เอ เอฟ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เอ่อตั้งแต่ตอนพอจบ คือที่จริงอ่ะหนูมีความฝันตั้งแต่ที่ที่ว่าอยากเป็นนักร้องผับเนี่ยอย่างที่บอกพี่น้องตั้งแต่ตอนแรกว่าอยากเป็นตั้งแต่สมัยประมาณมมสี่มห้า
ครับ
คืออยากทำมากแล้วอะไรเงี้ยพอพอประมาณมหกเราก็คิดว่า เราอยากมีวงอะแต่ว่าตอนนั้นหนูเรียนเซนโยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเด็กเซนโยจะจะไม่มา
นั่นน่ะดิ
นั่งเล่น
เซนโยอะ
ดนตรีแบบตีกลองไม่ไม่อะไรกันอย่างเงี้ยเลย
เรียนเปียโนหรือเปล่าเรียนเปียโนเล่นอะไรอะ
เต้นแจ๊สเต้นบัลเล่ต์กันอย่างเงี้ยเนาะแบบไม่ส่วนใหญ่เล่นเล่นเปียโนเล่นไวโอลินกันอย่างเงี้ย
บัลเล่ อ่า
อ่ะแล้วมันไม่มีแนวแบบที่เราอยากจะได้เลยอะไรเงี้ยพอเราจบม หก เราก็คิดว่าสงสัยความฝันนี้อาจจะต้องล้มพับไปเก็บไปอะไรเงี้ย พอเข้ามาอยู่ปีหนึ่ง ปีหนึ่งนี่ อยู่ที่อยู่ที่มสวก็เริ่มเริ่มมีเพื่อนผู้ชายเริ่มเริ่มแบบเข้ามาอยู่กันในเอกเดียวกันผู้ชายเพื่อนผู้ชายเริ่มเล่นแบบเล่นดนตรีตั้งวงกันขึ้นมา
ครับ
เราก็มีเราก็มีนักร้องเขามีนักร้องผู้ชายอยู่แล้วแล้วเขาก็อยากได้นักร้องหญิงไปคู่ด้วย
ฮะ
เราก็เฮ้ยพอดีเลยอ่ะแบบรู้สึกเอาเอาว่ายังไม่ได้เล่นผับก็อ่ะขอให้มีวงก่อนอันดับแรกเข้าไปอยู่เลยหลังจากนั้นมามีโอกาสได้ไปได้ได้ไปเล่นที่งานกาชาดก็คือเป็นงานของมหาลัยเราไปเป็นเป็นเหมือนว่าเป็นวงดนตรีแบบเป็นตัวแทนของมหาลัยของคณะมนุษยศาสตร์ไปเอกภาษาไทยไป
ความฝัน
ทำอะไรอยากระบายอารมณ์ยังไง ยอมให้ใจทำใจทำดีสิ เธอมาทำให้ฉันเป็นอย่างไร ก็เธอมาทำให้ฉันคิดดี เดี๋ยววี ช่วยที เธอเป็นว่าพาย
ไปเล่นปั๊บเจอเพื่อนผู้หญิง เรียนอยู่คณะสังคม
อืม
ไปตีกลองงานเดียวกันไปตีกลองให้กับอีกให้กับวงเขา
อีกวงหนึ่งอืม
ตีกลองปั๊บเขาอยากได้นักร้องหญิงพอดี หันมาเจอคือยังยังไม่ได้ว่าหันมาเจอเราหันมาเจอเพื่อนเราซึ่งเพื่อนเราเล่นเบสอยู่ก็เลยถามว่าเออแบบ วงแกมีนักร้องหญิงใช่ไหมเพื่อนเราเพื่อนเราก็บอกเออมีแบบเพื่อนผู้ชายก็บอกมีเนี่ยไอ้นี้ร้องอยู่ ขอขอเอาตัวมอดิชั่นหน่อยได้ไหมลองลองดูอยากได้นักร้องหญิง เราก็แบบ ไม่ลังเลเราไปเลยเริ่มได้เข้าไปออดิชั่นเริ่มได้งานเป็นที่มาแล้วก็เริ่มแบบได้งานเจ็ดวันครบเจ็ดวัน
ชื่อวงอะไรครับ
ซีเวสค่ะ Z E V E Z มันย่อมาจาก E V E ตรงกลางเนี่ยก็คือ Eve คือผู้หญิงคนแรกของโลก
อ่า
แต่ว่าตัว Z เนี่ยที่เพื่อนตั้งขึ้นมาเหมือนว่าเซียวซ่าแล้วก็ อยากอยากมีตัว Z ไว้ในคำก็เลยแบบเอามาเติมหัวเติมท้าย
อ่า หญิงแท้ทั้งวงไหมครับ
หญิงแท้ทั้งวงไหม หญิงหญิงแท้ทั้งวงแต่ว่า แต่ก็มีหญิงรักหญิงบ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมทอมดี้อะไรอย่างเงี้ยมีทั่วไป
อ่า ครับแน่นอนที่สุดเวลาเราเล่นในผับอ่ะคนเขาไม่ได้กินชาเขียวอะนะฮะเขาทานสุราเขาทานแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันอย่างเงี้ยเคยทะเลาะกับแขกไหมครับ
อือฮึ ทะเลาะบ่อยค่ะทะเลาะบ่อยหนูเป็นคนหนูเป็นคน ไม่ยอมคน แต่ไม่แต่ไม่ทำคนก่อน
วงเราเนี่ยดังที่สุดในร้านไหมเอาถามตรงๆเลย
ดังมาก
ดังมากเลย
ดังมากเพราะว่าหนึ่ง หนูเหมือนว่าเข้าไปอยู่ในร้านเนี่ยครั้งแรกแล้วก็แล้วก็เป็นวงที่เด็กเป็นวงอายุอายุยังน้อยแล้วก็อยู่ดีก็ฟึบเข้ามาออดิชั่น
ฮะ ฮะ
แล้วก็มาทำงานเป็นวงหน้าใหม่
ครับ
เป็นอะไรที่คนเข้ามาปุ๊บก็ต้องอ่ะมาดูวงนี้เป็นวงวัยรุ่นหน่อย
หน้าตาดีส่วนใหญ่
หน้าตาดีส่วนใหญ่
ได้ไปออดิชั่นตามค่ายเทปบ้างไหมครับ
ไปค่ะไปบ่อยไปเยอะ เอ่อติดบ้าง ได้บ้างไม่ไม่เอาบ้าง
ได้แต่ไม่เอา
ได้แต่ไม่เอา
มีเยอะไหมครับได้แต่ไม่เอา
มี มีที่หนึ่ง ที่แบบได้แล้วแบบ เหมือนแบบมีมีเขาเรียกว่ามีเพลง
ฮะ
มีอัลบั้มมีมีบุคลิก
วาง character ไว้หมดแล้ว
วาง character หมดแล้วเรียบร้อยแล้วสวมมงกุฎอย่างเดียว
ไม่เอา
ไม่เอา
เพราะ
เพราะเพื่อนไม่ได้ไปด้วย
อ๋อเขาจะเอาคนเดียว
ใช่ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราไปไปไปออดิชั่นเนี่ย เราไปทั้งวงแต่มันมันดันได้เราคนเดียวหนูก็เลือกที่จะไม่ไป
อืม อืม อ่ะแล้วพอมาประกวด เอ เอฟ แล้วครับ
พอมาประกวด เอ เอฟ เนี่ยเพื่อนเพื่อนท้าด้วยแหละเพื่อนก็อยากให้ไปประกวด ในวงนะคะอยากอยากให้ลองดูเอ้ยลองดูดิคนอื่นเขาไปตั้งเยอะตั้งแยะนักร้องวงอื่น
ครับ แต่คนเดียวนะอ้าวทิ้งเพื่อนนะอย่างนี้
ๆหนูก็หนูก็ลองดูเพราะหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะได้
อืม
คือคือหนูไม่ได้ตั้งความหวังกับตรงนี้ไว้เลยก็คิดว่าอ่ะสนุกสนุก
ได้ข่าวว่าเคยคิดที่จะมาสมัครออดิชั่น เอ เอฟ เนี่ยหลายปีแล้ว
อืมใช่ค่ะ
แต่ก็คลาดแคล้วด้วยเหตุผลต่างๆนานามากมายทำไมปีนี้ถึงได้โชคดี
ซึ่ง
เอ เอฟ ได้ต้อนรับซานิเข้ามาอยู่ในบ้าน
อืม คือตอนนั้นน่ะหลายหลายปีที่หนูที่หนูเคยเคยคิดว่าจะมาประกวดเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนที่เป็นนักร้องด้วยกันคือเราก็จะมีแวดวงที่แบบเป็นนักร้องผับที่เราจะรู้จักกันทั้งย่านอาร์
อ่า
ซี เอ อย่างเงี้ย
ครับ
ทุกคนไปกันหมด
เฮ้ยเจ้าแม่ อาร์ ซี เอ นี่
ทุกคนไปกันหมดเหลือเหลือคนนี้คนเดียวที่แบบ โหไม่รอดแง่เลย แล้วเพื่อนทุกคนกลับมาก็จะแบบ ไม่ได้
ไม่ได้
อืมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า โหไปตั้งแต่เช้าเลยว่ะแต่ไม่แต่ไม่ได้มันเหนื่อยมันแบบ
เสียเวลา
แล้วหน้าแต่ละคนที่กลับมาคือเป็นหน้าที่ผิดหวังหน้าแบบ เฮ้ยเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูมีความรู้สึกว่า โหนี่ถ้าขนาดเพื่อนคนเนี้ย ไปยังไม่ได้เลยอะ
อ่า
เราก็คงไม่รอด
อ่า
ก็เลยไม่ไป อยู่เฉยๆ
นั่นคือในทุกๆปีที่ผ่านมา
ใช่อยู่อยู่เฉยๆดีกว่าอยู่นิ่งๆรอฟังรอฟังคนอื่นว่าเขาเขาไปแล้วเขาเป็นยังไง
แล้วเราก็ภูมิใจเห็นไหมฉันอ่า
เห็นไหม ไม่ไม่ไม่ต้องกลับมาทำหน้าอย่างนี้
ไม่ต้องกลับมาผิดหวังอ่า
ไม่ต้องกลับมาผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบคุยเล่นกันอยู่จนจนปีที่หก
ครับ
เพื่อนเพื่อนพูดว่าเฮ้ยไม่กล้าเหรอ อ่า
อ่า
มาท้าคนอย่างซานินี่ไม่ได้ห้ามท้า ก็แบบคิดเลยว่าไปอะไปได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ไปเพื่อนพูดว่าอ้าวไปได้ก็ต้องไป
อ่า
ในชีวิตเคยคิดเนี่ยเคยพูดไม่ใช่เหรอว่าเกิดมาครั้งหนึ่งต้องคุ้ม
อ่า
ยังไม่ไปเอฟนี่
ไม่คุ้มนะ
ไม่คุ้มนะ
อ่า
หนูคิดแล้วว่าแล้วเลี้ยงอะไรเปล่า ถ้าไปแล้ว
หมายถึงว่าถ้าได้ถ้าได้หรือไป
ถ้าได้เลี้ยงเปล่าแต่ถ้าถ้าได้เลี้ยงเปล่าเพื่อนบอกเลี้ยงแล้วเพื่อนขี้งกอ่ะเพื่อนหนูเป็นคนขี้งกมากอ่ะ
อ่า อ๋อ
มันพูดว่าเลี้ยง เอาเฮ้ยเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงอะไรอ่ะ
ก็อะไรก็ละอะไรก็แล้วแต่ที่หนูอยากจะกิน
อ๋อ
ก็เอาเลย ทำงานเสร็จดึกดึกดื่นดื่นก็ รอเวลาไปเลย
เสร็จงานประมาณตีสองโดยประมาณ
ที่สองที่สาม
ตีสองตีสามนะครับเขาออดิชั่นกันกี่โมงครับ
ต้องไป ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนูคิดว่าตอนนั้นที่หนูไปประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงนี่ถือว่า
เช้า
เช้ามากมีคนไปก่อนหน้าหนูอีก
ไปสักกี่โมงฮะ
ส่วนใหญ่เขาจะไปกันตั้งแต่ตีตีห้า
สถานที่ที่ไหนครับตอนนั้น
เฮาส์ อาร์ ซี เอ ค่ะ
อ๋อตรงนี้เอง
ใช่
อืม
ใกล้ๆแล้วก็แล้วก็แบบพอไปปุ๊บก็รู้สึกว่า โหยนี่เราเราว่าเราเช้าแล้วนะ
มีคน
มีคนเช้ากว่าเรา
พยายามมากกว่าเราอีก
ใช่
บรรยากาศของการแข่งขันเป็นยังไงครับเวลา
สนุกค่ะ
คนเราสนุกสนุกใช่ไหมครับ
สนุกสนุกคือบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเข้าไปแล้วจะดูเกรงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออมันกดดันหรือเปล่า
สำหรับหนูเนี่ยหนูเลิกเกรงตั้งแต่ตอนที่หนูเข้าไปแล้วหนูก็เจอหลายๆคนแผดเสียงกันอยู่ในห้องน้ำ
test
ตัวเองอะแบบ
test ตัวเอง
แต่หนูทำไม่เป็นเลยอะ
อ่า
คือหนูคิดเลยว่าโอเค จบละ
จบละ
อืมสนุกอย่างเดียว
อืม
ไม่มีอะไรต้องเสีย คือไม่มีอะไรต้องแลกและไม่มีอะไรจะแลก
เห็นบอกว่าสนุกอย่างเดียวแต่ทำไมมันขัดแย้งกันกับคำพูดของครูเป็ดวาเนสซ่าครับ
อือหือ
ครูเป็ดพูดไว้ในห้องตอนออดิชั่นว่า นี่ไม่ใช่ตัวตนของ ซานิ
อือหือ
อยากเห็นว่าซานิแท้ๆจริงเป็นยังไง
คือ สิ่งที่สิ่งที่ครูเป็ดพูดเนี่ยมันเหมือนว่าหนูเป็นคนแต่งตัวจัด
ครับ
เป็นคนแบบติดขนตาทาตาสีดำๆแล้วก็ทะมึนทะมึนบางคนเนี่ยมองแทบจะไม่เห็นหน้าหนูด้วยซ้ำแล้วก็ผมปิดหน้า
ฮะ
แบบเป็นทรงที่เราชอบอะไรเงี้ยทำเป็นทรงแต่ก่อน เขาก็รู้สึกว่าเราเราปิดเราปิดกั้นตัวตนของเราด้วยด้วยแบบการแต่งหน้าหรือเปล่า
อื
การแต่งตัวหรือเปล่าแต่ที่จริงแล้วเป็นคนหวานหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่
ม
ทุกคนอยากเห็นไม่ใช่แค่เฉพาะครูเป็ด
อืม
กรรมการท่านอื่นๆก็อยากเห็นครูรักก็อยากเห็นครูปุ้มก็อยากเห็นทุกคนอยากเห็นครูปอยอยากเห็นเพียงแต่ว่า ในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นบุคลิกเราที่ที่เราแต่งมาในขณะนั้นซึ่งแบบพอเขามีเขามีความรู้สึกว่าอยากเห็นเราเขาก็เลยเลือกเรา
อืม
ให้เข้ามาให้เขาเห็นชัดๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ช่วงสุดท้ายของเบรกนี้นะครับเราจะปิด คำถามของเราไว้สักครู่นะครับเก็บเอาไว้ถามช่วงหน้าต่อเพราะว่าวันนี้เรามีคำถามที่คนดูเขาฝากมาถามจริงๆแล้วนะครับนั่นก็คือมาจากแฟนคลับของซานินั่นเอง โอ้นะครับ
อ่าพี่ขนาดพี่ยังโอ้เลยอ่ะขนาดพี่ยังโอ้แล้วหนูจะโอ้ไหมเนี่ย
อ่านให้ฟัง